อันนี้เราก็เข้ามาอยู่บนป่าอะไรก็ไม่รู้ครับขับเข้ามาเรื่อยๆดู GPS แล้วมีน้ำก็ มาเจอลุงก็ขอลุงตกนะครับ
อ่า
จริงๆลุงเขาไม่ได้ให้ตกแต่ว่า มันเป็นปลาธรรมชาติที่ไหลลงมาจากอ่างเก็บน้ำพอดีลุงเขาลอกตรงนี้
อ่า
ก็จะแบ่งปลาให้ลุงไปกินบ้างครับแต่ว่าลุงเขาไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตครับเขาก็กินแต่ปลาตายอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็แบ่งเอาตัวที่มันตายแล้วให้ลุงไปทำอาหารครับล่ำดูดิเอตัวไหนตายมั้ง
อ่า
เต็มเนี่ย3ตัวนี่
โอ้ตัวนั้นขึ้น ตัวนั้นขึ้นนอนตัวนั้นขึ้นยาวเลย อ๋อ
นี่ครับลุงแบ่งกันไปกินถ้าลุงกินปลาเป็นผมให้ลุงไปหมดเลย
ไม่เอา ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณลุงเช่นกันครับ
นะครับครับ
ครับ ตกปลาต่อ
ตกต่อไปเลยไม่เป็นไร
ครับ
อนุญาต
รอแป๊บ
ไม่ที่ว่าปลา นั่นดี
มันคนไปเกาะ
โอ้
โอ้ย มันมุด ลุง อยู่เหรอวะเนี่ย หมกที่โคนหมกที่โคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไม่แดกหรอ ร้อยนะ ใหญ่ โอ้โห ฮันเตอร์ V4 ครับ ตอนแรกนึกว่าใหญ่ มันลากไปมุดที่โคลนครับ น่าจะสักแค่โลต้นๆครับ ตรงนี้เมื่อก่อนเนี้ยเป็นป่านะครับแล้วก็เขามาเอาแมคโครมาขุดใหม่ๆเลยครับก็ลองมาตีดู ช่อนข้างทางครับฝากผลงานไว้ด้วยโอ้ตัวยาวเฟื้อยเลย ประมาณสักโลนึงครับตัวนี้โลหนึ่งโลสองอะไรประมาณนี้ โอเคถ่ายรูปครับ Hunter V4 เมื่อกี้งัดมาโหดๆเลยครับได้คันโพโลกับสาย PE 2โคนอตพัดนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับถ่ายรูปครับ ให้มึงถ่ายทางนี้ได้ไหมเสียงกล้องมันเป็นนี่ มันนินหรืออะไรวะ
ปลานิลปลานิล โอ้ตัวใหญ่เลยอะ
เริ่มก็ว่ายตามเลยนะ มาแล้วครับตัวที่สอง Hunter V4 ครับ กับ หมายอะไรที่มันลอกใหม่นะครับเมื่อก่อนมันเป็นป่าเข้ามาตีไม่ได้เลยครับตรงนี้ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V4 ถ่ายรูปครับ
ฝั่งนู้นเข้าฝั่งนู้น
นู่นเลย
โอ้ชอบ
ปลามันก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรอกครับ มันเห็นอะไรวิ่งอยู่บนผิวน้ำ
อ่า
มันก็งับเอาไปกิน
<laughs> ตอนที่ขุดตอนที่หลุงขุดนั่นนะตอนน้ำตรงนี้มันแห้ง ข้างบนนู้นน่ะกงมุมนู้นน่ะยังมีปลาขึ้นไปอยู่เลยปลาช่อนนี่แหละ
เยอะครับครั้งแรกที่มานี่หอบไม่ไหวเลยวัน30ตัว
ตัวกัน เดี๋ยวนี้นะ
ไม่ใช่ก็ตีลงไปเรื่อยครับ
โอ้ตีลงไปเรื่อยเลย
ครับถ้าตีเอาไปเยอะๆวิวมันซ้ำกันครับอย่างเงี้ยผมได้สัก7ตัว8ตัวก็พอแล้วครับเดี๋ยวคราวหน้ามาพอทำเหยื่อรุ่นใหม่มาเดี๋ยวมันไม่มีที่ตี
อืม อืม อืม
ผมเป็น
โอ้ทำไอ้แบบเนี้ยเหรอ
ครับผมเป็นโรงงานผลิต
อ๋อโรงงานผลิต
ครับขายในไทยแล้วก็ส่งออกนอก
โอ้ ว่าจะนิดหน่อยที่ว่าปลานั่นดี
บางคนไปขอ
อืม โอ้ เออตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ เฮ้ย ไม่ใช่หมา
ช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายนะครับปลาก็จะค่อนข้างเคี่ยวๆหน่อย ตีไปคุยกันไปเพลินๆเดี๋ยวมันเผลอมันก็งับเองครับ Hunter V4 ฝากผลงานไว้ด้วยครับ กับคันที่เราใช้วันนี้ก็เป็นคันโกโลนะครับจากบริษัท BPO แล้วก็สาย PE 2 โคนอตพัทนะครับ โอเคถ่ายรูปครับ Hunter V4 ที่มันโอ้ย
เอาไปเลย
ปล่อยมัน ส่งไปยาวๆครับไปนู่น
อ๋อ โอ้ไปนู่นเลยนะ ฮะ
มันมุดครับ
โอ้มันมุด
ขึ้นละ
อืม โอ้ไอ้ที่ฉลาดเนี่ย
ฮันเตอร์ V4 อันนี้ก็ ตัวที่4แล้วครับตรงนี้ เมื่อกี้ตีสายฟูพอดีก็ โอ้ยเลอะเลย นี่ครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V4 ตัวนี้ก็ประมาณ 5-6 ขีด สายกำลังงัดสนุกครับ ใช้งานง่ายตีไปกอกลับตีไปกอกลับใบสปินทำงานเองครับตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงนะ เที่ยง10 นาทีแดดเปรี้ยงๆเลย โอเคไม่ต้องรอเช้ารอเย็นครับตี V4 ตีตอนไหนก็ได้ถ่ายรูปครับ